บอกว่าเป็น Swift ยกสูงแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ และวันนี้ผมอยู่ที่ลาวครับกับการทดสอบ Suzuki Fronx ใหม่ ไม่รอช้าครับเรามาขับ Suzuki Fronx กันดีกว่าครับเรามีโอกาสนะครับขับเส้นทางจากเวียงจันทร์นะครับไปวังเวียงนั่นเองนะก็เราใช้ทางด่วนสายใหม่นะเขาบอกว่าที่นี่ work มากหน้าที่จะขึ้นทางด่วนเนี่ยนะครับเราก็ขับในตัวเมืองเวียงจันทร์มาก่อนแล้วนะครับเจ้า Suzuki Fronx เนี่ยนะครับการขับขี่ในเมืองเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างคล่องตัวเลยนะเพราะว่า สิ่งสำคัญคือรถคันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีขนาดเล็กนะอีกอย่างหนึ่งคือมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบาอยู่พอสมควร น้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเนี่ยนะครับมันมาจากโครงสร้างใหม่นะครับที่เรียกว่า Hardtech นะโครงสร้างนี้เนี่ยถ้าคุณนึกไม่ออกก็ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นสายปั่นจักรยานหรือเปล่าแต่ถ้าคุณเป็นสายปั่นจักรยานนะครับโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบามีความแข็งแรงมันจะนำมาซึ่งความ firm มันก็ทำให้ระยะเบรกสั้นมันทำให้ ความคล่องตัวของรถมากขึ้นคุณสามารถจะบู๊กับมันในเมืองอย่างสมมติคุณรีบคุณต้องมุดต้องอะไรผ่านการจราจรเนี่ยได้เลยนะครับซึ่งในช่วงในเมืองเนี่ยนะเราก็จะเป็นการขับแบบ convoy นะแต่ก็จะเป็น convoy ที่ เราต้องใช้ความคล่องตัวของ Suzuki Fronx ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมบอกเลยนะค่อนข้างประทับใจนะครับอีกอันนึงที่ประทับใจก็คือ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของ Fronx เนี่ยตอนอยู่ในเมืองนะผมบอกก่อนมันเป็นพวงมาลัยที่มีความ lively มีความชีวิตชีวาแล้วเครื่องยนต์ล่ะนะเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใน Fronx เนี่ยนะครับมันจะมีเครื่องยนต์2ตัวนะครับตัว GL ซึ่งเป็นรุ่นล่างเนี่ยจะเป็นตัว K15B K15B ให้คุณนึกง่ายๆเหมือนเครื่องเดียวกับ Suzuki XL7 เลยแต่ว่าใน Fronx ตัว GLX นะครับรวมถึงที่เราขับอยู่ณวันนี้นะครับก็คือ GLX Plus เนี่ยก็จะเป็นตัว K15C นะครับ K15C เนี่ยมันเป็นบล็อกที่ใหม่กว่าเป็นบล็อกที่มีการพัฒนามากกว่าและยังมาพร้อมกับระบบ Suzuki Smart Hybrid ด้วยเครื่องเนี่ย1คือเป็นอลูมิเนียมบล็อกทั้งตัว 2 เป็นเครื่องแบบกำลังอัดสูงนะครับกำลังอัดของ K15C เนี่ยจะอยู่ที่ 12.0 ต่อ 1 ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงแล้ว 3 คือมีการพัฒนาเรื่องของ Thermal Dynamics มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดความร้อนใต้ลูกสูบนะครับซึ่งมันมีคุณสมบัติหนึ่งที่เรียกว่า Oil Jet Oil Jet เนี่ยนะครับเขาจะใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยครับดูดแล้วก็พ่นไปใต้ลูกสูบนะทำให้ระบายความร้อนลูกสูบได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับด้วยระบบไฮบริดของมัน Suzuki Smart Hybrid เนี่ยนะก็จะได้มอเตอร์ ISG นะครับซึ่งเปลี่ยนไดชาร์จธรรมดาให้มันทำงานได้ทั้งชาร์จไฟแล้วก็เป็นทั้งกำลังขับด้วยพละกำลังขับง่ายๆเลยครับคันนี้กำลังขับสูงสุดนะครับ101 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย135 นิวตันเมตรเกียร์ตัวนี้เป็นชุดเกียร์6 สปีดครับซึ่งชุดเกียร์6 สปีดเนี่ย Suzuki เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วก็เน้นไปที่การขับขี่เกียร์ torque converter ให้มีความนุ่มนวลได้ประดุจเกียร์ CVT เลยนะครับแถม ตัวนี้ได้ Paddle Shift ด้วยนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องในเมืองเนี่ยนะครับกำลังเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีบทบาทมากแต่การ response หรือการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยเวลาเรากดไปปุ๊บต้องหาแรงบิดเจอต้องหากำลังเจอเนี่ยผมว่าคันนี้ทำได้ดีนะซึ่งเวลาเรา ขับในเมืองปุ๊บเนี่ยอย่างบางทีเราอาจจะต้องการอัตราเร่งแบบเฉียบพลันอาจจะเอาพูดตรงๆจังหวะคาบลูกคาบดอกเนี่ย กดปุ๊บรถพุ่งไปทันทีแต่สิ่งที่มันพุ่งเนี่ยนะครับมันไม่ได้พุ่งด้วยกำลังเครื่องแต่มันไปได้รวดเร็วเพราะตัวมันเบา Suzuki Fronx นะครับในรุ่น GLX และ GLX Plus คือน้ำหนักตัวเปล่าเนี่ย 1,055 โลนะครับ 1,055 กิโลกรัมตอนนี้ผมหนักประมาณ101นะส่วนน้องนะครับอีกคนหนึ่งที่มาด้วยอีกสื่อหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเอาเป็นว่าเราสองคนรวมกันไม่เกิน200 โลหรอกประมาณว่าน้ำหนักตัน2ซึ่งถ้าคุณนึกไม่ออก รถอย่าง Honda WRV ที่ถือว่าเป็นคู่ฟันของ Fronx โดยตรงเลยเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณตัน 1 ตัน 2 ในช่วงของ dry weight แต่ว่าง่าย Fronx มีน้ำหนักเบากว่าประมาณ 15-20% อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้การตอบสนองของ Fronx เนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการตอบสนองที่ค่อนข้างดีที่ความเร็ว 120 ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะใช้รอบเครื่องอยู่ประมาณ 2,400 รอบต่อนาทีถามว่าสูงไหมก็ แอบสูงนิดนึงผมขอลดความเร็วลงมาเหลือ 110 เนาะ แล้วเราชูดไป เนี่ยกดปุ๊บมาเลยนะครับกดปุ๊บมาเลย นี่เอาอีกที ปุ๊บ3 2 1 กด นะครับแต่ทีนี้ ทาง Suzuki บอกว่า ถ้าเรากดเต็มที่เนี่ยเกิน 70% ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นการใช้การ kick down ของเกียร์นะครับซึ่งอย่างเมื่อกี้กด เนี่ยอย่างอันเนี้ยอาจจะลงเผลอๆลงไป2เกียร์ Paddle Shift เนี่ยตอบสนองค่อนข้างดีอย่างสมมุติว่า เราจะเพิ่มนะครับ ความเร็วกดทีนึง กดอีกที่ เนี่ย นะ คือได้เลย
I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes.
I wanna kiss you before the sun
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าวังเวียงเรียบร้อยแล้วนะ ตอนที่เราขับอยู่บนไฮเวย์นะครับ ในเรื่องของช่วงล่างเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจและประทับใจมาก ทาง Suzuki เนี่ยบอกเราว่าช่วงล่างของ Suzuki Fronx เนี่ยนะครับ มีชิ้นส่วนบางอย่างหยิบยืมมาจาก Suzuki Baleno นะครับ ดังนั้นพอพูดถึง Baleno เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ Baleno เนี่ยมันเป็นเหมือนพี่ชายของ Suzuki Swift นะครับ เป็น 5 ประตูที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย แน่นอนช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในเมือง แล้วก็เดินทางไกลได้ในแบบรถยุโรปทำให้ Fronx เนี่ยนะครับค่อนข้างมีดีกรี แอบเหมือนญี่ปุ่นเปลี่ยนวิชาจากรถยุโรปมา คือช่วงล่างเนี่ยมันเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้าง firm มีความสบาย แต่ก็ยังมั่นใจในการขับขี่ความเร็วสูงด้วย แล้วก็เป็นช่วงล่างที่ยังให้ feel ที่รู้สึกสบายนะครับนั่งหลับได้อะว่าง่ายเถอะนะแม้ว่าคุณอาจจะเจอถนนที่แบบมีรอยปะมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าทางที่เรามาในวันนี้เนี่ยค่อนข้างเรียบ ก็ต้องยอมรับว่าทางด่วนที่มาวังเวียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในวังเวียงก็ สภาพคือ นั่นแหละครับ ก็คือมันมีหลุมมีบ่อเนาะซึ่งอันนึงที่เราสังเกตได้คือ stroke โช้คเนี่ยนะ ถ้าเทียบกับ Suzuki Swift เนี่ยมันจะเหมือนมีความยาวกว่านิดนึงทำให้เวลามันตกหลุม มันจะ มีความนุ่มประมาณหนึ่งแต่ถามว่าก็ต้องยังกระเทือนอยู่นะ แต่ว่าคุณจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ตกแล้วตึ้งโช้คไม่ยันแบบ Suzuki Swift ดังนั้นถ้าจะถามว่ามันจะเป็น Suzuki Swift ยกสูงไหมผมว่าไม่เชิงแล้วในส่วนของพวงมาลัยเราได้พูดไปบ้างแล้วนะตอนที่ขับบนทางด่วนนะครับ ตอนนี้พอเราขับด้วยความเร็วต่ำในวังเวียงเนี่ยตอนนี้เราก็ใช้ความเร็ว City Speed นะครับก็คือประมาณสัก 30 ไปจนถึงประมาณ 50 เพราะว่าถนนเสียเนี่ย หนึ่งคือน้ำหนักพวงมาลัยในความเร็วต่ำเนี่ยทำมาค่อนข้างดี นี่ครับดูได้เลย นะอย่างผมจะหักหลบหลุมปุ๊บ วับแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำหนักที่ผมว่าคุณผู้หญิงจะชอบนะไม่ได้เบามือมาก แต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไป และที่สำคัญคือไอ้ความ robotic เนี่ยมันน้อยมันน้อยแบบน้อยมากๆสมมติผมจะหักหลบหลุมละกัน นะน้องมันจะได้นั่งสบายๆนะครับ เนี่ย คือ มันค่อนข้างจะ เป็นไปตามมือตามที่เราคิดใจสั่งเลยนะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สังเกตก็คือ รถน่ะมันมีความคล่องตัวสูง ก็ไม่น่าแปลกอีกแหละเพราะว่า overhang นะครับหรือระยะล้อไปหาปลายกันชน มันค่อนข้างสั้นนะทำให้อย่างสมมุติว่าบางทีเราคิดว่า เฮ้ยตรงเนี้ยฉันจะต้องหักหลบฉันหักปุ๊บเนี่ยรถมันไปเลย เราในเมืองมาแล้วไฮเวย์มาแล้วตอนนี้เรากำลังจะไป ออฟโรดเริ่มนะกับ dirt road นะครับเขา คำว่า dirt เนี่ยก็เป็นทางชาวบ้านเนาะ คือบ้านเราทางชาวบ้านสมัยนี้ก็ดีนะ แต่ที่นี่ก็ ดูเอานะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ10ครับ สิ่งที่ เริ่มสัมผัสได้อย่างแรกช่วงล่างครับ คือถ้าทางแบบเนี้ยมาลุยเนี่ยช่วงล่างเนี่ย อาการยืดยุบเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากมันไม่ได้สะเทือนมากครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันต้องบัมปี้แหละเพราะว่าสภาพเส้นทาง มันเป็นแบบนี้นะ เอาละ ต่อไป นี่ครับ คือพอเราพูดถึงเรื่องของการขับเส้นทางสมบุกสมบันเนี่ยสิ่งที่หลายคนจะต้องถามแน่นอน ground clearance นะครับหรือความสูงจากพื้นถึงท้องรถคันนี้เท่าไหร่นะเจ้า Suzuki Fronx คันนี้ก็ความสูงจากพื้นถึงท้องรถนะครับอยู่ที่170มิลลิเมตรนะครับถ้าพูดถึงเทียบกับ XL7 หรือแม้กระทั่ง Ertiga เองคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเตี้ยจังแล้วมันเตี้ยได้ไงคืออย่างนี้ ไอ้ความสูงจากพื้นถึงท้องรถเนี่ยหรือ ground clearance เนี่ยมันมีผล สืบเนื่องกันระหว่างความยาวตัวรถด้วยคือถ้ารถยาวให้ท้องรถคุณจะแขวนเนี่ยมันมีมากกว่านะครับแต่ว่าคันนี้ ความยาวมันแค่4เมตรเองเห็นไหม คือนิดเดียวก็ไปได้แล้วนะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ ตัว ground clearance เนี่ยเขาทำไปแค่170มิลลิเมตรแต่ก็เพียงพอแล้วนะครับอย่างเช่นเนี่ยเราบัมปังปังเนี่ยนะครับเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าช่วงระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าฐานล้อมันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันก็เลยทำให้เนี่ยคุณดูคันหน้าได้นะ คือมันสามารถผ่านอุปสรรคไปได้อย่างสบายๆเลยที่ผม บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับมันมีอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเป็นไฮไลท์เลยของเจ้า Suzuki Fronx ก็คือความคล่องตัวนั่นเองความคล่องตัวเนี่ยมันอาจจะพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ว่าเอ้ยเหมาะกับการใช้งานในเมืองแต่ว่าในทางแบบนี้มันก็เหมาะเช่นกันนะคืออย่างเช่นสมมุตินะครับคุณเห็นอุปสรรคแต่ว่าคุณมาเร็วอ่ะคุณมาในระยะใกล้แล้วคุณต้องการเบี่ยงจากอุปสรรคนั้นแทบจะในทันทีนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมมานะครับ ปึ๊บ ไอ้ข้างหน้าเป็นหลุมหักฟับฟึบ นี่แบบนี้นอกจากนี้อีกอันนึงเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตมองไปมองมาเนี่ยมันมีความกว้างและแบนนะครับไอ้ความกว้างเนี่ยนะครับก็ทำให้ระยะ ห่างระหว่างล้อซ้ายและขวาเนี่ยหรือ track เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนิดนึงซึ่ง track ที่กว้างเนี่ยมันมีข้อดียังไงหนึ่งคือมันมั่นคงซึ่งเราก็เห็นไปแล้วตอนความเร็วสูงครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับเวลาคุณผ่าอุปสรรคคุณมอง หลุมดีๆปุ๊บแล้วคุณก็ผ่านไปแบบนี้เลย แบบนี้เลย แบบนี้เลย นี่นะครับคือลอดหลุมให้หลุมมันลอดใต้ท้องไปช่วยให้เราผ่อนคลายกับทาง สมบุกสมบันแบบนี้นะครับแต่มันอาจจะไม่ใช่ทางออฟโรดนะคือพอเราคุยกันออฟโรดเนี่ยบางคนจะบอกโอ้ต้องห้วยคอกหมูนู่นอะไรนี่แต่ผมจะบอกงี้ผมคิดว่า Fronx ไปได้อีกเรื่องนึงนะครับนอกจากสมรรถนะที่เราพูดไปตลอดคลิปนี้นะเรื่องของความปลอดภัยก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับ Suzuki Fronx ตัวนี้นะน่าจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ Suzuki นำเสนอระบบ ADAS ของพวกเขาเนี่ยเข้ามาในรถนะครับก็จะมีในส่วนของ
เฮ้ยมันไม่ตัดด้วยเว้ย
ระบบ Suzuki Safety Support นะครับซึ่ง มีเฉพาะในตัว GLX Plus เท่านั้น Safety Support เนี่ยโอ้โหจริงๆรายการมันเยอะมากเลยนะนี่แบบ ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับ แต่ว่า เอาง่ายๆที่ผมได้ใช้ในทริปนี้ละกันนะ ก็คือ 1 คือ Blind Spot Monitoring ครับ ซึ่งระบบนี้ก็จะช่วยลดมุมอับสายตา อย่างเช่นรถเข้ามาข้างๆ เขาก็มีสัญลักษณ์เตือนที่กระจกมองข้าง 2 ที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้นั่นก็คือในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ มันสามารถตั้งค่าได้โดยค่าเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็คือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันใช้งานในเมืองได้ไหมอะไรได้ไหมเอาไว้ไปถึงไทย เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง อีกอันนึงนะครับก็คือระบบพวก ช่วยประคองรถอยู่ในเลนนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้มีเส้นขาวๆเนาะผมจะแกล้งออกไปนะครับ แกล้งรถมัน นี่เห็นไหมเห็นไหม อ่ะขวาแล้วกัน ฟับ นี่ แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เตือนนะครับว่าเฮ้ยอย่าไปออกนอกเลนสิขับรถให้มันอยู่ในเลนนะครับ แล้วจริง ๆ แล้ว มันมีระบบ เตือนความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ด้วยอย่างสมมติว่าผมแกล้งออกนอกเลนบ่อยๆ อย่างเงี้ยปุ๊บนะเดี๋ยวสักพักมาเลยนะ ดื่มกาแฟได้แล้ว ดื่มกาแฟได้แล้วนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น option พวก ความปลอดภัยต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานที่เราอาจจะรู้จากในแบรนด์อื่นแล้วเนี่ย ตอนนี้ มีมาให้แล้วนะครับ เทปนี้กับ Suzuki Fronx นะครับได้มาลองขับถึงสปป.ลาวและตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียงปลายทางของเรา มันเป็นรถเล็กที่มีใจใหญ่มากครับคำว่าใจใหญ่ของผมคือ ตัวมันเล็ก แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ใต้การวิศวกรรมของมันเนี่ยค่อนข้างยิ่งใหญ่ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ แม้ว่าคุณจะมองว่ามันเป็นรถสันดาปนะเครื่องยนต์1,500แล้วก็เป็นแค่ระบบ Mild Hybrid ไม่น่าจะสู้กับรถรุ่นอื่นๆได้ แต่พอลองขับแล้วสิ่งที่ผมอยากจะชมก็คือสมรรถนะในการขับขี่ที่ค่อนข้างมีความเป็นยุโรปมากกว่ารถญี่ปุ่นครับ จุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้ครับ โครงสร้างตัวถัง Heartect ถ้าคุณมาดูสเปคมันดีๆเนี่ย ตัวมันเนี่ยเปล่าๆเนี่ยแค่ตันเดียวเอง คุณในขณะที่รถรุ่นอื่นน่ะที่เป็นไซส์เนี้ยประมาณ 4 เมตรน่ะมันจะต้องประมาณตัน 2 ตัน 3 ส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวที่เราได้ลองขับเนี่ยมันจะเป็น GLX Plus ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ K15C ซึ่ง มี 2 หัวฉีด เครื่องยนต์กำลังอัดสูง และที่สำคัญเกียร์ออโต้ 6 เกียร์นะครับ ผมขับกับสื่ออีกท่านหนึ่งซัดบ้าง ชิลบ้าง จบที่ 15 กิโลเมตรต่อลิตรบนหน้าปัดนะ เติมจริงอาจจะได้สักประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตร บางคนอาจจะบอกว่ากินแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเทียบกับอดีตของเครื่อง1,500ไม่ได้กินมาก ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ แต่จุดที่ผมประทับใจที่สุดนะครับก็คือช่วงล่างครับ อย่างที่ผมบอกไปมันมาจากบาเรโน่นะครับ ซึ่งบาเรโน่เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะ มันเป็นรถที่ Suzuki ขายอยู่ในทางยุโรป นั่นหมายความว่า ในตัวเนื้อแท้ของมันเนี่ยมันมีความเป็น DNA ยุโรปก้ำกึ่งเข้ามานะครับ พอลองขับปุ๊บเฮ้ยเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างติดสปอร์ต นุ่มนั่งสบายขับความเร็วก็ได้ ขับในเมืองก็ดี รถมีความคล่องตัวสูง ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์คนเมืองที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้ ที่สำคัญที่สุด ใช้งานง่าย รถสันดาปทุกคนรู้จักอยู่แล้วทำอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายอะไรแค่นั้นจบไม่ต้องมานั่งวุ่นวายเฮ้ยแบตจะพังไหมเฮ้ยมอเตอร์ไฟฟ้าจะพังหรือเปล่า ถ้าทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่คุณคุ้นเคย ผมบอกเลย Suzuki Fronx กับราคา 499,000 บาท ไม่ใช่ราคาที่แพงเลย แต่แน่นอนอย่างหนึ่งที่คุณต้องคิดนิดนึงคือ มันเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก ขนาดมันไม่ได้ใหญ่ ราคาประมาณนี้ บางคนอาจจะบอกว่าเทียบกับรถจีนแล้วฉันได้รถใหญ่กว่า อันนั้นก็แล้วแต่คุณก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ของคุณที่มองหารถยนต์คันนั้นคืออะไร ถ้าโจทย์ของคุณใช้งานคนเดียวเดินทางต่างจังหวัดบ้างบางครั้งบางคราว ที่บ้านอาจจะมีรถยนต์ไฟฟ้าแล้วหนึ่งคัน ต้องการรถที่มั่นใจไปได้ทุกที่ Suzuki เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องว่าทนทานใช้งานหายห่วง ผมเคยใช้ตอน Suzuki เซียสบอกเลย คุณแม่ใช้ไปแสนกว่าโล ไม่เคยมีปัญหาอะไรใด ๆ เลยทางเทคนิคผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นรถที่มั่นใจ และวันนี้เขากลับมาอีกครั้งสู้กันอีกทีกับ Suzuki Fronx สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะ กดทีเดียวนะ ไม่ต้องกด 2 ที แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ